ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดรูดห้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับเด่นห้าก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ห้านะครับห้าสามนะครับแล้วก็สองห้าแล้วก็แปดห้านะครับสำหรับเด่นห้าเจาะสี่คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับชุดสามตัวเด่นๆก็จะมีสองแปดห้านะครับห้าแปดสามนะครับแล้วก็ห้าศูนย์ห้านะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับ สำหรับแนวทางชุดสี่ตัวเด่นๆนะครับก็จะมีห้าสองแปดห้านะครับ ศูนย์ห้าแปดสามนะครับ หกห้าศูนย์ห้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดสี่ตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้สามคู่นะครับจะมีห้าห้าแปดแปดแล้วก็สามสามนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ